เก็บมะกรูดหนึ่งเอาไปหนึ่งลูกนี่โอ๊ยจะหลุดแล้วเนี่ยเอาไปโขลกเครื่องแกงเนี่ย มะกรูดนะเอาแตงไปด้วยทำน้ำจิ้ม แตงมันจะวายแล้วมันไม่ค่อยสวยของเก่าก็โละไปแล้วนะนี่อีกลูกนึง เอาใบกะเพราหน่อยนึงเพราะว่าอาจจะใส่ใบกะเพราหน่อยนะทอดมันอะ ไปอุ้ยใบมะกรูด <laughs> ใบมะกรูดลืมเอาลูกลืมมาใบต้องใส่ใบมะกรูดด้วย มันไม่งามนะแต่มันหอมมากนะขอบอก เดี๋ยวเก็บให้เสร็จก่อนนะ <laughs> วันนี้ป้าจะพาโขลกเครื่องแกงที่ป้าใช้ของป้านะให้ดูนะจะมีพริกแห้งเม็ดใหญ่ป้าใช้นะแล้วเราก็มาหั่นแช่น้ำหรือล้างน้ำแห้งเม็ดใหญ่นะให้มันสีมันสวยมันจะแดงสวยพริกขี้หนูนี่ก็ตามเผ็ดตามต้องการนะใครจะเอาเท่าไหร่แล้วก็มีตะไคร้ใช่ไหมมีข่าแล้วก็มีผิวมะกรูดที่ไปเก็บมาเมื่อกี้เนี่ยผิวมะกรูดก็ใส่พอสมควรนะถ้าใส่เยอะนะมันจะขมและอีกอย่างคือเวลาโขลกก็ใส่เกลือท้ายก็จะมีกะปิแกงมีแค่นี้นะสูตรดั้งเดิมนะแต่ของสมัยใหม่เขาจะเพิ่มรากผักชีเพิ่มพริกไทยก็แล้วแต่นะใครอยากเพิ่มแค่นี้ก็อร่อยดูดนิ้วแล้วนะทุกคนก็บอกเครื่องแกงป้านะ <laughs> ไม่ต้องอะไรมากแค่นี้เดี๋ยวจะตามเลยนะมาโขลกเครื่องแกงเลยนะใส่ทุกอย่างเนี่ยพร้อมกันเลยนะยกเว้นหอมกระเทียมมาที่หลังนะทุกอย่างที่บอกเมื่อกี้ใส่พร้อมกันไปเลย แล้วก็ใส่เกลือเขาบอกโบราณเขาบอกมันโขลกง่ายใช่ไหมจริงๆไม่รู้อะใส่เกลือเพื่อให้เครื่องแกงมันอยู่ได้นานมากกว่านี่ อันนี้เป็นเกลือชมพูนะทุกคนเสร็จแล้วก็โขลก โขลกอันนี้ให้เกือบละเอียดก่อนนะก็ใส่หอมกระเทียมแหลกพอระดับหนึ่งนะเห็นไหมเกือบแหลกเกือบแหลกอะเสร็จแล้วก็ใส่หอมกระเทียมนะโขลก ใส่กะปิประมาณนี้นะคือจะไม่ใส่เยอะมากถ้าใส่เยอะมากมันจะกลบเครื่องแกงไงเสร็จแล้วก็โขลกให้เข้ากันนะเวลากับทำกับข้าวจะไม่ใส่กะปิแล้วนะเครื่องแกงเรามันครบแล้วโขลกให้เข้ากันนะ อันนี้เกลือนะเกลือใส่น้ำเย็น เพื่อที่เราจะได้เอามาใส่เนี่ยปลากายที่โขลกต้องแช่ให้เย็นๆจะดีนะอันนี้แช่จากช่องฟิตเลยเนี่ยเย็นเจี๊ยบถ้ามันเย็นดีมันจะฟูดีนวดก่อนนะนวดปลากายก่อนเอาน้ำเติมเนี่ย น้ำเกลืออย่าใส่เกลือเยอะนะเดี๋ยวมันจะเค็มเพราะว่าเครื่องแกงก็เค็มใช่ไหมเราต้องก็ใส่ปรุงรสเนี่ยแล้วก็ยำปลานี่ใครจะโขลกไปนวดในครกก็ได้นะแต่มันเหนียวมันโขลกยากไงก็เลยจะฟาดในกระทะเรียกอะไรนะฟาดในกระมังเนี่ยกระมังสแตนเลสเนี่ยเวลาเขาฟาดลงแรงๆเนี่ย ทำงี้จนกว่าจะได้ที่อ่ะนวดได้ที่แล้วก็ใส่พริกแกงนะกะเอานะใครอยากได้เผ็ดมากเผ็ดน้อยรสจัดไม่จัดใส่ไข่ไปหนึ่งลูก โอ้ลืมน้ำปลาใส่น้ำปลานะอย่าเยอะนะทุกคนเพราะว่าเครื่องแกงมีกะปิมีเกลือใส่น้ำปลา พอหน่อยนึงเสร็จแล้วก็ใส่รสดีใส่เยอะ พยายามประคองอย่าให้เค็มไปนิดนึงก็ได้ ป้าจะกะถูกเสร็จแล้วล่ะถ้าเราเสร็จสำเร็จทุกอย่างนะเอาไปเวฟหรือเอาไปอบอะไรก็ได้แล้วแต่นะใครมีตู้อบใครเอาไปทอดก็ได้ชิมดูว่ามันเค็มหรือเปล่าถ้าไม่เค็มเราก็เพิ่มได้แต่ถ้าเค็มแล้วแก้ไม่ได้นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวนวดตรงนี้ก่อนอีกทีนะ ใส่น้ำตาลไปหน่อยนึงนะหรือว่าแล้วแต่คนชอบนะเมื่อกี้ก็ลืมไงใส่หวานมากที่บ้านไม่กินหวานมากนะพอใส่เครื่องแล้วนะอะไรถั่วฝักยาวใบมะกรูดหั่นฝอย ตอนแรกจะใส่กะเพราด้วยไม่เอาละ ไม่ใส่แล้วกะเพรา ถั่วฝักยาวเข้าไปเลยเดี๋ยวดูก่อนเยอะไปก็ไม่ดีเฮ้ยพอละ เปิดเตา รอเลยใส่น้ำมัน รอน้ำมันร้อนอันนี้จะเอาใส่ถุงนะแล้วก็เจาะก้นถุงเวลาออกมันจะได้ง่ายๆบีบมาแค่ต้องการไงก้อนแค่ไหนเสร็จแล้วก็มีน้ำจุ่มมือนะเวลาทำจะได้ไม่ติดบางคนก็เอาน้ำมันนะป้าชอบเอาน้ำพอน้ำมันร้อนระดับหนึ่งนะเรียกว่าร้อนร้อนแล้วอ่ะเราก็ต้องหลีไฟนะอย่าใช้ไฟแรงการทำทอดมันอย่าใช้ไฟแรงไฟแรงจะไม่อร่อยไม่ฟูต้องหลี นี่เกือบอ่อนนะเอาเกือบอ่อนนะเสร็จแล้วก็อย่าบีบเอามือจุ่มน้ำนะเนี่ยมันร้อนแล้วเนี่ยไม่ดีนะเนี่ยอาจจะรีบก่อนนะมันร้อนแล้วเนี่ย ใครอยากทำไงก็ทำนะบางคนก็แบบเอาลงเลย กลับแล้วแม่ ช่วงแรกไฟแรงเห็นไหมไม่ดีอะไฟอย่าให้แรงให้มันค่อยๆฟูขึ้นอะไรเงี้ย แต่พอแล้วนะเพราะว่าเห็นไหมมันก็ฟู ถ้าไฟอ่อนกว่านี้แรกๆมันจะดีมากความเหลืองตามต้องการนะทุกคนป้าจะชอบแบบเหลืองเยอะหน่อยอะเหลืองแบบเกือบดำอะเสร็จแล้วก็กินกันได้นะทุกคนนี่ป้าจะบอกว่านี่บ้านนอกเขาอะน้ำปลาพริกป่นน้ำตาลบักนาวเนี่ยพริกป่นบ้านเฮาน่ะมันกินกับไอเนี่ยกินกับปลาเห็ดเนี่ยบ้านนอกเขาเอิ้นปลาเห็ดนะเนี่ยมันเข้ากันมันแซ่บแต่ว่าพอมากรุงเทพเนี่ยเขาจะกินกันเนี่ยน้ำจิ้มไก่ใช่ไหม แล้วก็แตงเนี่ยเสียมันกินคนละอย่างแต่ป้ากินได้ทั้งสองอย่างเลยเขาบอกกินเลยดีกว่าเนี่ย เอานี่ก่อน เนี่ยป้าชอบจังเสียพริกป่นเนี่ยปลาพริกป่นเนี่ยมันย้ำเขาเนี่ยย้ำเขาเสีย ป้าเสียเอามือเลยเนี่ยมือก็เลยไม่ได้เอา มันติดอีลึงตึงนัง อ้ำ น้ำปลาพริกป่นมันเข้ากันมากเดี๋ยวสิบอกให้เด้อบ้านเฮาอ่ะเอิ้นปลาซิวปลาอย่างอ่ะปลาเล็กปลาน้อยเอามาสับแล้วก็เฮ็ดจังเสีย มันสิเลยมันแซ่บเวลาหยำมันจะพอกระดูกกรุบกรุบหน่อยๆแซ่บอ่ะทุกคนลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มไก่หน่อยนะนี่น้ำจิ้มไก่เขาจะเป็นแบบมันจะหวานใช่ไหมมีแตงแก้เลี่ยน ก็เข้ากันหมดนะ นี่ก็อร่อยแบบนะกรุงเทพเขาเรียกทอดมันใช่ไหมบ้านนอกเขาเอิ้นปลาเห็ด น้ำจิ้มนี่ดอกหวานๆนะอร่อยคนละแบบ ป่นก็อร่อย แตง แตงที่ไปเก็บมา ขำอะไรวะเนี่ยแตงนี่ไปเก็บมาเมื่อเช้าเห็นไหมเมื่อเช้าเนี่ยทำคลิปไปบางทีก็ขำไปนะเนี่ยถ่ายไปขำไป ไม่ว่ากันเนาะทำคลิปอย่าไปเก๊กมาก ทำธรรมชาติของเรายังไงก็อย่างนั้น เราไม่ใช่นักแสดงเพราะฉะนั้นเป็นยังไงก็อย่างนั้นทุกคน กินหน้าบ้านเห็นไหมลมพัดผมปลิวหมดแล้ว เริ่มดูเวลาทุกคนจะไปแล้วเด้อ ฝากติดตามแน่จ้าใครถือใจฝากติดตามครัวป้าแสงแน่บายบาย อ้าม